ยายปลูกข่านะคะ บ่ขุดอีก ยาย
ไปแล้ว
บ่ตื่นโพดบ่
ขึ้นรถขึ้นรถกำลังขึ้น
ซื้อมานะคะ ต้นหมดนี้ห้าสิบบาทนะคะ ข่าพันธุ์อะไรไม่รู้ แพงมากเลย หัวใหญ่ ปลูกใส่ล้อรถไว้ทำพันธุ์นะคะ
จับมา
ขุดลงอีก มันบ่ตื่นโพดบ่ คน คนปลูกกับคนถ่ายความคิดไม่ตรงกันนะคะ <laughs> หัวใหญ่มากเลย ได้อยู่ไม่กี่หลุมนะคะ ปลูกริมรั้ว ใส่ล้อรถนะคะ ยายนะแก้วมังกรด้วยนะ พอแล้ว อันนี้เอาไว้ไปปลูกอันตรงนู้นเหล่าไก่ เสาไฟฟ้า
ไปแล้วไหม
เข้าสวนเรานะคะ อันนี้จะไปปลูกตรงเล้าไก่ ให้ได้สวยๆ
เอาเลยว่าพอ
อันนี้ บ้านสวนเรา ทองอุไร บ้านสวนเรานะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นคันล้อมมะพร้าว อันนี้ไปปลูกเล้าไก่ เล้าไก่เก่านะคะ กล้วย กล้วยน้ำว้า ต้นแคขาว อันนี้บวบเหลี่ยมเรา ไม่เป็นลูกแล้วนะคะ ถั่วก็วายหมดละ วายหมดแล้วนะคะ อันนี้ต้นดอกไม้ พริก พริกนะคะ อันนี้แมงลัก ผักชี ใบเลื่อย เล้าไก่เราอยู่โน่นนะคะ เราจะเอาข่าไปปลูก